สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ วันนี้เราก็มาพูดคลิปนะคะเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีนะคะเราเดินทางกันจนมาถึงไพ่9ไม้แล้วนะคะเอกสารที่ใช้ในการประกอบการบรรยายก็จะเป็นไพ่ชุดไรเดอร์เวทสำนักพิมพ์ US Game นะคะ ไพ่9ไม้นะคะเดี๋ยวเรามาแยกประเด็นกันก่อนระหว่างคนโสดกับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่า มีแฟนอยู่นะคะ ในไพ่9ไม้เนี่ยน้องๆจะเห็นว่าในรูปเนี่ยเขาจะเป็นในลักษณะแบบดูเหมือนคนหน้าตาหงุดหงิดหรือเขาเรียกว่าไม่พึงพอใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในไพ่9ไม้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าในคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะประการแรกเลยคนที่ได้ไพ่9ไม้มักจะคิดว่าตัวเราเองไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงว่าคนที่เป็นไพ่9ไม้จะแบบ มีความภูมิใจในตัวเองแล้วก็หยิ่งยโสหรืออะไรไม่ใช่ในลักษณะนั้น แต่ที่บอกว่าไม่เหมือนตัวเองนะคือหมายถึงแบบเริ่มมองตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่เหมือนคนอื่นอะเราไม่รู้จะปรับตัวเข้ากับคนอื่นอย่างไรแล้วบางทีอารมณ์ความรู้สึกนี้ทำให้แบบคนที่เวลาได้ไพ่9ไม้เวลาเราเปิดถามว่าเราจะแก้ปัญหารักยังไงเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นมนุษย์ต่างดาวเราไม่รู้การเข้าหาการเข้าสังคมไม่รู้ว่าจะพูดคุยกับคนอื่นอย่างไรแล้วพอเวลาแสดงออก ด้วยความตรงที่แบบเราไม่รู้ว่าเราจะต้องแบบต้องพูดต้องคิดต้องแสดงออกในการเข้าสังคมอย่างไรเพื่อให้ได้พบรักเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะตรงที่แบบทำตัวไม่ถูกแล้วก็จะทำหน้าตาหงุดหงิดแบบเนี้ยมันก็เลยยิ่งทำให้คนเข้าใจผิด ดังนั้นนะคะวิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีนะคะถ้าเกิดว่าได้ไพ่9ไม้นั่นมันหมายถึงว่าประเด็นแรกเลยเลิกมองตัวเองก่อนว่าตัวเราเป็นมนุษย์ต่างดาวนะคะ เลิกมองตัวเองว่าเราแบบไม่เหมือนคนอื่นน่ะเราแบบปรับตัวเข้าหาคนอื่นลำบากคือเราต้องมองก่อนว่าแบบว่าคนทุกคนเนี่ยมันไม่มีใครเหมือนใครอยู่แล้วคืออย่าไปมองว่าแบบเราไม่เหมือนคนอื่นแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะคือต้องมองก่อนว่าทุกๆคนไม่มีใครเหมือนใครนะคะอย่างตัวพี่เองก็ไม่เหมือนน้องหรือน้องเองก็จะไม่เหมือนเพื่อนน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นทุกคนนะคะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันและอีกประเด็นหนึ่งก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะคะและอีกนิดนึงสำหรับคนได้ไพ่9ไม้อย่าทำหน้าหงิกนะคะคือบางทีอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่แบบ คนที่เป็นไพ่9ไม้บางทีจะมีลักษณะกลไกการป้องกันตัวเองว่าแบบเดี๋ยวคนนั้นคนนี้จะมาว่าเราเราก็ทำหน้าไว้ก่อนเป็นเกราะป้องกันตนเองว่าแบบทำหน้าแบบนี้ก็คือเธออย่ามายุ่งกับฉันนะทีนี้ถ้าเกิดในบางคนถ้าเกิดว่าเขาอยากจะมาจีบน้องอ่ะ พอเห็นหน้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะเขาก็มีความรู้สึกว่าเราอารมณ์ไม่ดีก็ไม่กล้าเข้ามานะคะดังนั้นเลยก็คือแบบว่ายิ้มแย้มทำหน้าตาสดชื่นไว้ก่อนนะคะแล้วก็คือของพวกนี้มันต้องฝึกบางทีคนที่เป็นไพ่9ไม้เขาจะมีความรู้สึกแบบไม่เคยอ่ะไม่เคยก็ต้องฝึกนิดนึงนะคะเป็นเพราะว่า คนเราถ้าเกิดแบบเขาเห็นเราหน้านิ่มคิ้วขมวดอ่ะคนเขาก็จะไม่กล้าเข้ามาเป็นเพราะเขามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวโดนหางเลขอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นไพ่เก้าไม้ก็คือว่าง่ายๆเลยนะคะหนึ่งก็คือต้องมีการเข้าสังคมบ้างต้องยิ้มแย้มต้องแบบเขาเรียกว่าทำหน้าตาให้คนมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนหงุดหงิดตลอดเวลาหรืออะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็จะค่อยๆเจอคนที่เขาเรียกว่าสามารถถูกใจเราเองได้ในท้ายที่สุดนะคะทีนี้ในคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้ว เก้าไม้ในที่นี้ ในเรื่องเกี่ยวกับตรงที่ว่าหน้าบึ้งหน้างอ เราก็ยังถือว่ามันเป็นประเด็นอยู่ประเด็นแรกเลยนะคะ อารมณ์ความใจร้อนเนี่ยเป็นประเด็นแรกที่ปรากฏ คือมักจะมีอารมณ์ความใจร้อนเกิดขึ้นเนื่องจากตรงที่ว่ามองว่าคนรักเนี่ยทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเราเรามีความรู้สึกว่าเราจะรีบจะเร่งจะทำอะไรเรามีความรู้สึกว่าต้องทำอะไรทุกอย่างให้มันเสร็จสรรพไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในบ้านแต่ว่า คนรักของเราเนี่ยอาจจะทำอะไรสบายๆช้าเราก็เลยยิ่งมีความรู้สึกใจร้อนหงุดหงิดใจรู้สึกรำคาญดังนั้นนะคะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้มันจะเป็นปัญหาที่ทำให้ทะเลาะกันนะคะแต่ถ้าเกิดทะเลาะกันแล้วล่ะถ้าเกิดทะเลาะกันแล้วก็ต้องง้อคือต้องหัดขอโทษเป็นแล้วก็อย่ามีอีโก้เป็นเพราะว่าไพ่เก้าไม้มันแปลว่ามีอีโก้เรื่องหลักๆถ้าเกิดปัญหาที่จะเกิดในเรื่องราวของความรักถ้าเกิดเราได้ไพ่เก้าไม้นะคะก็คือ1ใจร้อน2มีอีโก้นะคะ3ก็คือขี้หึง ดังนั้นเนี่ย การขี้หึงมีได้แต่อย่ามากมันจะทำให้กลายเป็นอึดอัดใช่ไหมคะเรื่องอีโก้เราก็ต้องดูเป็นบางเรื่องถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเรามีอีโก้มากเกินไปจนถึงขนาดว่าถ้าเราทำผิดเองแล้วขอโทษไม่เป็นชีวิตรักมันก็จะไม่ยั่งยืนนะคะก็ส่วนในเรื่องหน้าหงิกหน้างอเนี่ยมันก็ต้องแบบดูเป็นเคสๆไปถ้างอนน่ารักน่ารักก็โอเคแต่ถ้าเกิดมันมากไปคนรักก็จะรู้สึกแบบเหนื่อยอะไรประมาณนี้ที่จะทำความเข้าใจเรานะคะเอาละค่ะหวังว่าวันนี้นะคะก็คงจะได้รับความรู้ไปนะคะจากความหมายของไพ่เก้าไม้ในวิธีการแก้ไขปัญหารักนะคะเดี๋ยวเราก็มาต่อกันเรื่อยๆช่วงนี้เก็บตัวโควิดกันใช่ไหมคะก็มาเรียนไพ่ได้นะคะจากตรงที่ว่าเนี่ยพี่ก็สอนออนไลน์เป็นในลักษณะตรงที่แบบน้องๆท่านใดที่แบบอยากจะเก็บประสบการณ์หรือมีความรู้สึกว่าเรายังความหมายไม่แน่นก็ตามเข้ามาดูคลิปตรงนี้ได้นะคะเป็นเพราะว่าพี่ก็พยายามทยอยลงทุกวันแต่อาจจะสลับกันไปสลับกันมาเป็นเพราะว่าช่วงนี้เริ่มเคลียร์ว่าคลิปอะไรที่พี่ทำเป็นแบบเป็น playlist ยาวๆแล้วค้างอยู่ก็พยายามจะทำให้หมดนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ